ใครใหญ่
啊？那么这费这个？
มาถังขยะอยู่นี่
啊，这费这个搞哪去？
อะไรก็มีขาย ไม่เอาอ่ะ
ทีนี้มันอย่างนี้ ไอ้ท่านตั้งใจเนี่ย
到底怎么找？
เป็นถนนในเมืองฮะ
你有那个钱就给分了完，没钱就分了完了啦。啊，我来。这个豆钱完就回家乡了哦。
睇冇食就唔要啦，又要嚟做乜呢？
都吃了没有？
น้ำมันนี่ก็แพงมาแล้วนะ น้ำมันก็แพงมาแล้ว นี่ เป็นดี
เดี๋ยวบอกว่าไอ้หนูทำงาน24 ชั่วโมง
山的少年壮又山，高山长青，天地长蓝。姑娘和那少年永不分呐，一水长流着金山关。
แต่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 
高山长青，
ไอ้ที่กระบอกมันไม่ยอมพูดเลยนะ
姑娘和那少年永不分呐，一水长流着金山关。
เฮ้ยเมื่อกี้ตอนเกาซันชิงไม่ได้เปิดกล้องเนี่ย
ไม่
ไม่ไก่ไม่ได้เปิดหน้ากล้องมั้ง ถ่ายไว้แต่ไม่ได้เปิดหน้ากล้อง
ไม่ทันสังเกต
เมื่อกี้เกาซันชิงถ่ายไว้แต่ว่าลืมเปิดหน้ากล้อง นะ
也只有难摆脱人世间的悲哀，花花世界，鸳鸯蝴蝶，在我何刻不要何苦要我的歌声随那微风，吹来了你的冠冕，
没听到，听到。
让我的衷心随那流水，不断地向你倾诉。叶子树的长林，掩不住我的情意。明媚的月光更照亮了我的心。
ญี่ปุ่นนะ
这
เดี๋ยว
一道的夜已经这样沉静，姑娘哟，你为什么还是默默无语？
มาส่งจีบสาวมาเยอะแยะ
水，
哎呀，打错路了。穷人要翻身，不说人欺负，不说牛和羊。这就是故乡。
ก็คงไม่เคยได้ยิน
我的故乡。
ยังทิ้ง
Hello。เจอแล้วใช่ไหม อ๋อเจอแล้วใช่ไหม
ตอนนี้กำลังหลงทางจะไป ถิ่นกำเนิดกู๊ผอไทยแต่หลงขึ้นเขาชัน
ไอ้ชั้นแถวด่ามันโมเม มองไม่เป็นอ่ะ200 200 200
哎，
นั่นหนักเงินเหรอซื้อมาเยอะเหรอเสื้อญี่ปุ่นเบาเหรอ
ไม่รู้ซื้ออะไรซื้อเยาวราชดีกว่า
ไม่เมื่อยเนาะ
เป็นทุกข์หรอ
นั่นแหละผู้ชายเสื้อมาเสื้อก็
เขาบอกแล้วป่ะ
ยืนถามเขาก่อนนะ
ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้ว
อ๋อ
ฉันถามว่าไม่ใช่
อ้าวตกลงไม่ใช่
不开上车
ที่กลับรถแล้ว
把车停下面是吧？
不是了，不对了。
โทรบอกเขา不对，不是不是，
他车开上面去了。
不是他了。
不是，那我们不能跑那么去了。
搞错了是吧？
嗯。
那整房子都做了一点差距。
回头啊。
ไม่เป็นไรเป็นต้นไม้อยู่นะต้นนึงต้นไม้ดันไว้อยู่ไม่ต้องห่วง
ได้ละขยับอีกทีสองทีได้
ได้แล้วได้แล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
เอ๊ นี่รอยล้อยังอยู่ กลับฝีมือมาก ศาลบนยอดเขา
他问。
หวานนิ่งหวานนิ่ง <laughs> หวานนิ่ง อ๋อยินดีต้อนรับครับ <laughs> เกาซันชิง ภูเขาสวย ปรากฏว่ามาถึงยอดเขาแล้วแต่ยังไม่ถึงกูผัวไทยครับ ต่ออีกกี่กิโลครับก็
ไม่กี่กิโล
อ่า
快快快快快
คือ
快快快快快快
很好很好很好。
要带油吗？
นั่นแหละเราเดี๋ยวเราด้านเล็กเนี่ย เราไปเล่นไม่ได้ขึ้นแล้วนะพอมันจะขึ้น
เกือบถึงแล้วครับอีกกิโลครับ
ไหวเหรอ ฮะ ทางตรงนี้มาดิมาทางนี้เดินง่ายกว่า ค่อยๆเกาะ
ต่อลาวนี่ก็ได้
เกาะลาวเกาะลาว
ไทย
เกาะลาว
อ๋อ <laughs> มีดอกเบี้ยบ้างนับผิด นี่คนหน้า70กว่าคนหลัง80กว่านั่นนะโอ้โห โอ้ท่านประธานเดินขึ้นมาถึงแบกของสบายมาก โอ้เป็นไงครับอากาศดีไหมครับ แล้วทำไมอ๋อไม่น่าหายใจอ๋อเอากำไร <laughs>
ใส่เชือกเนาะ
กู๊ผอไทยเป็นที่นับถือของชาวตระกูลเจีย ซิ่งเฉีย
ยังเชื่อเลยยังเชื่อเลยครับ
เสร็จแล้วไง ภูเขายัง
ขึ้นมาจุดเลย
ขึ้นมาจุดก่อนเลยอ่ะ จุดทูบเลยอ่ะ ขึ้นมา
อะไรเงี้ยนะ จะได้ปรับถูกคน ครับเมื่อคืนเขาเพิ่งประกาศว่าใครจุดประทัดในป่าปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 หยวน
ฟังไม่ออก
ติดตัว
ขอบคุณมากอ่ะเพื่อนๆฝึกเลย เป็นหมู่บ้านนะข้างล่างนะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนไม่รู้
สะพานเก่า สำหรับมอเตอร์ไซค์คนเดินจักรยาน สะพานใหม่ ที่หงสุน สุดแนวตึกนี้ไปก็จะมีตึกโรงแรม4ดาว มีโดม2โดม ไกด์ทัวร์เขาเรียกตึกยกทรง แล้วก็จากตรงนั้นก็ เลี้ยวขวา ข้างโรงแรมไป วิ่งไปประมาณ10กิโล ก็จะถึงทางแยกเข้าเหมาเหยียนชัย เป็นทางใต้ของเมืองฮงสุน มองเห็น ไกลๆเป็นยอดโด่ขึ้นมานั่นคือหัวมังกร
ที่วัด
แล้วก็มีตัวมังกรเหลืองๆอยู่บนหลังเนี่ยมองผ่านหลังคาตึกไป อยู่หลังที่ว่าการอำเภอชื่อว่าจี้กง นี่ถ่ายจากบ้าน น้องสาวของ ชิงชัย
你从此不再心万里，我不愿再分离。岁月远方更相的，我只愿和你在一起。
หำช่อยติดคอ
只有你的眼光不低，和你在一起，我的快乐在这里，因为这里有你。从此不再到天涯，我不愿再分离。岁月远方更壮丽，我只愿和你相依。有你的远方不低，和你在一起。ขอบคุณทุกท่านครับ
ไม่รู้เหรอ ข่าวว่าเขา ยังมีเหลืออยู่10 บาทนั่งมามี10ต้องได้มาอีก100
จากคนเดียวนี่น่าจะต้องพาลูกๆหลานๆมาด้วย แต่ว่าถ้าไปถึง ห้องน้ำถามห้องน้ำก่อนห้องน้ำ
หญ้าไอ้นั่นหญ้าหญ้าที่ไหนมา
รถติดเข้าเมือง
ข้าว
เนื่องจากคนกลับจากวันหยุด
แล้วก็ มีที่
จิ้มก็ออกรวงแล้วนะเนี่ยออกรวงแล้วนะ
คนหนึ่งจะมาเรียก หลายครั้ง นี้ แล้วถ้ามันมาเนี่ยมันง่ายเลย โก้เข้ามาเลยไม่มาเห็น
นี่ไงพวกจีนค่อยชา รถเร็วรถด่วนของเจ้า ไอ้แบบนั้น
มีห้อง
ไอ้เนี่ยมาจากกรุงสูงเลย
เครื่องบิน 737 China Southern Airlines ไปกรุงเทพ <coughs> นี่คือสนามบินกวางเจา ใหญ่โตมาก คณะทัวร์ นี่เป็น Terminal A ยังจะมี Terminal อื่นอีก ขับรถเข้ามาเป็นเมืองเลย ระหว่าง Terminal อาคารไม่ค่อยเปลือยเหมือนกับสุวรรณภูมิ ตกแต่งเรียบร้อยสวยงามปลูพรม